ข้อ 7 ดูตรงนี้ นำสารนี้มากี่กรัมจึงจะมีคาร์บอนเท่านี้ดูก็ทำคาร์บอนเป็นโมลซิๆให้ตัวไหนทำตัวนั้นเป็นโมลแต่ต้องโมลหาน้ำหนักของคาร์บอนนะ ครูก็72 กรัม แต่มันเป็นของคาร์บอนคาร์บอนเนี่ย ในสูตรของมันเนี่ยมันไม่ได้หนัก72ของมัน3ตัว3ตัวเท่าไหร่ลูก12คูณ3เป็น36กรัมของตัวไหนก็หาน้ำหนักตัวนั้นแหละมันจะได้โมล คูณด้วยถามว่าจะมีสารนี้กี่กรัมนั่นก็สารนี้มันหนักตัวละมันหนักเท่าไหร่นะลูก59คำตอบนั่นเองก็คือข้อคอควาย เดี๋ยวครูเทียบประหยัดยางให้ดูนิดหนึ่งท่านใดไม่เข้าใจตัวนี้ ถูกไหมไหนนักเรียนตอบครูซิว่าในสูตรนี้นักเรียนดูนะครูเทียบให้ดูนิดหนึ่งนะคะถ้านักเรียนไม่มั่นใจนักเรียนเทียบเลยลูกจริงๆแล้วใช่มันเทียบได้ทุกอย่างเทียบได้หมดฮะมันมาจากเทียบประหยัดยางแต่ครูขี้เกียจนั่งเทียบว่า1โหล12ชิ้น2โหลจะกี่ชิ้นถูกไหมครูก็เอาโหลคูณเข้าไปเลยโหลคูณเข้าไปเลยหรือโมลคูณเข้าไปเลยแต่ถ้าในบอกไม่นั่นเองก็เทียบได้ไหนตอบครูก่อนว่าสารนี้ทั้งก้อนตอบซิหนักเท่าไหร่59คาร์บอนเท่าไหร่ลูก คาร์บอนไม่ใช่59คาร์บอนเพียง36ถูกไหมคาร์บอน36เราก็เทียบเรารู้คาร์บอน36ทั้งหมด59ถูกไหมถ้าคาร์บอน36นั่นเนี่ยถูกไหมลูกคาร์บอน36ในสูตรนี้บอกว่าคาร์บอน36กรัมน้ำหนักทั้งหมดมันมาจาก59เพราะมันไม่ใช่มีคาร์บอนอย่างเดียวมันมีตัวอื่นด้วยมันเลยหนักกว่า36เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้าโจทย์สั่งคาร์บอน72ล่ะ ทั้งหมดจะเท่าไหร่นั่นเองก็ได้72เทียบเปรียบยางค่ะถูกไหมลูก72คูณ59หาร36เทียบเปรียบยางเหมือนไหมล่ะ เห็นไหมลูก แล้วหนูเทียบไว้ด้วยลูกเทียบไว้ข้างๆด้วยถ้าในนึกอะไรไม่ออกหนูเทียบไปเลยฮะนักเรียนรู้นี่คาร์บอนอยู่ในนี้36จากสารทั้งก้อนไม่ใช่36หนักกว่า36แต่ถ้าคาร์บอนเท่านี้ล่ะสารนี้เท่าไหร่อันเดียวกัน ถ้าไปโมลเข้าคูณไม่ถนัดปั๊บเทียบเลยถ้ามองจากความเข้าใจปั๊บได้หมดฮะ โอเคนะอันนี้หมดเวลาของอันนี้นะฮะ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะฮะเฉลยที่มันเหลืออีก ไม่กี่ข้ออันนี้ฮะเดี๋ยวนักเรียนไปดู ทางเว็บไซต์ได้นะฮะ พยายามทำนะและขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะประสบความสำเร็จในการสอบทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ